จาก เอฟ ซี ที่ชื่อคุณทานทิพย์กทมนะคะ คุณ ภูค่ะ คุณภูขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจส่งขายให้ป้านาถตลอดเลยนะคะ คุณภูส่งมาบ่อยมากค่ะ ส่งมาหลายรอบแล้วนะคะ โอ้ มีธนบัตรด้วย แข็งๆ น่าจะเป็นธนบัตรค่ะ เอ่อ มาดูกันค่ะว่า คุณภูส่งเหรียญและธนบัตรมีอะไรบ้าง ต้องสะกิดเบาๆ เดี๋ยวจะโดน ชิ้นงาน เนี่ยค่ะ ห่อแบบนี้น่าจะเป็นธนบัตร นะคะ คุณภูกทมส่งมานะคะ มีจดหมายนี่ไงธนบัตรนะคะดูเหรียญกันก่อนเนาะ ค่ะ คุณภูส่งเหรียญมานะคะ เหรียญ เหรียญสิบบาทปีสองห้าห้าสามเหรียญที่ป้านาถรับซื้อแหละค่ะ เพราะว่าถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ป้านาถน่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าป้านาถรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่นะคะเขาก็จะส่งมาเนี่ยเขาคุณภูเขาน่ารักมากเลยเขาทำรายการมาเห็นไหมคะ เขาเขียนมาที่นี่ด้วยแล้วก็เขียนที่เป็นแผ่นกระดาษมาด้วย เจ็ดเหรียญอ๋อค่ะ นึกว่ารอเจ็ด เหรียญสิบบาทสตังทอนพศสองห้า ห้าสามค่ะ สิบบาทสองห้าห้าสามป้านาถรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาทเนี่ยค่ะสองห้าสามเนี่ยคุณภูเขาทำรายการมาให้เรียบร้อยดูนะ เขาเป็นคนที่เรียบร้อยมากเป็นคนแบบ นะป้านาถอายเลยอะความเรียบร้อยของเขาจะได้พับให้ดูเอาแค่ จะได้ไม่ข่าวเวอร์อ่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาจะทำรายการมาหนึ่งบาทช่อฟ้ายาวหนึ่งเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทรอห้าสิบบาทรัชดาสิบบาทครุฑหนึ่งบาทครุฑ หนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ หนึ่งบาทครุฑห้าบาทครุฑตรงเนี่ยค่ะเขาทำรายการมาเนี่ยป้านาก็ใส่ราคาใส่ราคาใส่ราคาแล้วก็รวมเงินให้ทุกคนทำมาแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนค่ะคนที่จะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะช่วยทำแบบนี้มาให้ป้านาถหน่อยนะคะป้านาถใส่ใส่ราคาอย่างเดียวด้านหลังนะคะขอบคุณมากค่ะคุณภูน่ารักที่สุดเนี่ยป้านาถขอยกตัวอย่างให้คนอื่นเขาด้วยนะคะ ป้านาถใส่ราคาจริงๆนะคะอ่ะต่อมามาดูเหรียญกันต่อ เหรียญดูเหรียญพศก็เป็นพศเลยเนาะอ่ะป้านาถก็จะได้เช็คไปเลยนะคะทุกคนเช็คไปตามรายการเอารายการวางไว้ข้างๆแบบนี้ค่ะ หนึ่งบาทช่อฟ้ายาวนะคะเดี๋ยวก็หาหาตามรายการก่อนเนาะ อ่าในถุงนี้เขาก็จะบอกเลย หนึ่งบาทช่อฟ้ายาวรัชดาครุฑอ่ะเนี่ยค่ะ มาดู เนี่ยค่ะครุฑสิบบาทสองสีป้านาถรับซื้อเหรียญละ ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวป้านาถก็ลงราคาไปเลยแปดสิบบาท หนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้ายาวเหรียญละห้าร้อยบาทค่ะก็ง่ายต่อการทำรายการนะ เหรียญห้าเออเหรียญเหรียญรัชกาลที่ห้าเหรียญหนึ่งบาทสามร้อยบาทเหรียญรัชดาร้อยยี่สิบบาทเนี่ยค่ะง่ายมากป้านาก็ลงลงลงราคา ท้ายคลิปเออท้ายท้าย รายการเลย ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนึ่งบาทช่อฟ้ายาวอ่ะนะป้านาก็ลงงี้เลยห้าร้อย สามร้อย ร้อยยี่สิบ แปดสิบเห็นไหมคะแบบนี้ค่ะง่ายมากเลยเนาะทุกคนเนาะ นะช่วยกันทำแบบนี้ให้ป้านาถนะคะทุกคนช่วยป้านาถหน่อยค่ะอ่ะมาดูต่อในรายการดูตามรายการเนาะ ครุฑหนึ่งบาทสี่เหรียญ ครุฑนี่ค่ะเห็นไหมคะง่ายมากเลยครุฑบาทหนึ่งเจ็ดสี่เหรียญค่ะ เห็นไหมคะ ทำรายการตามที่เขาระบุไว้ค่ะ มาดูกันครุฑ บาทหนึ่งเจ็ดเห็นไหมคะสี่เหรียญเนี่ย ใช่ไหมคะป้านาก็ใส่ราคาเลยยี่สิบบาทเหรียญแรกคูณยี่สิบบาทใช่ไหมคะ อ่ะคูณยี่สิบ เป็นแปดสิบเนี่ยเห็นไหมคะง่ายมากอุ้ยน่ารักที่สุดเลยทำมานะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ยี่สิบบาทนะ ดับเบิลยู เอช โอ ดับเบิลยู เอช โอ อยู่นี่นะคะเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ หนึ่งเหรียญยี่สิบบาท เหรียญครุฑตรงสองเหรียญนี่ค่ะเหรียญครุฑตรงนะคะสองเหรียญเหรียญละยี่สิบสองเหรียญก็สี่สิบ ค่ะเหรียญครุฑตรงไม่ได้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยค่ะมาสองเหรียญนะคะก็ลงราคาไปสี่สิบบาทถูกต้องแล้วก็จะมีอะไรสี่เหรียญสี่สอง สี่สองสี่สอง อ่ะอยู่นี่เห็นไหมคะสิบบาทพศปีสองห้าสี่สอง สี่เหรียญเหรียญละยี่สิบบาทสี่ สี่เหรียญก็แปดสิบบาท แปดสิบบาทนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองต่อจากสี่สองก็จะเป็นเอ่อ สามสี่สองห้าสามสี่สองห้าสามสี่มาห้าเหรียญเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ปีสองห้าสามสี่ สามสี่ป้านาถที่ดูเพราะอะไรป้านาถเคยเอาสามแปดส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าเขาซื้อสามสี่พอเขาไปได้รับเหรียญแล้วเหรียญถึงเขาเขาบอกว่าป้านาถส่งสามแปดมาให้ผมทำไม <laughs> อายจังเลย <laughs> อายจังจริงๆ ส่งสามแปดไปเฉยเลยอะก็บอกผมซื้อสามสี่ไปได้ส่งสามแปดมาทำไม <laughs> น่าอายเนาะเนี่ยค่ะเหรียญละ ยี่สิบบาทห้าเหรียญก็หนึ่งร้อยก็ลงไปเลยหนึ่งร้อยโอเค ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย อะไรหกเหรียญสี่สามสี่สามเหรียญสิบห้าบาท สี่สามเหรียญสิบห้าบาทมีทั้งสิ้นเหรียญรับรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท มาทั้งสิ้นหกเหรียญ สามสิบหกสิบเก้าสิบบาท เห็นไหมคะง่ายมาก นะคะเก้าสิบบาท หกเหรียญห้าสาม ห้าสามก็เหรียญสิบห้าบาทเช่นกันมาเจ็ดเหรียญเมื่อกี้ที่ดูไปแล้วเนี่ยค่ะสิบบาทปีสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทมาเจ็ดเหรียญก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าโอเค แล้วก็ต่อด้วยอะไรเอ่ย อันนี้โอ้โหแถมไม่ต้องแถมหรอกค่ะตั้งเยอะแน่เขาแถมนะคะเดี๋ยวไปได้คิดเงินให้อ่าแถมทั้งหมดนี้หกหก หก หกเจ็ด เจ็ดบาทหกบาทสิบสามบาท ค่ะ นะคะนี่สิบสามบาทไปนะคิดให้ ก็แล้วก็เป็นธนบัตรละคันนี้ เหรียญก็ตามรายการนะคะตามนี้เลยค่ะขอบคุณคุณ คุณภูมากเลยนะคะที่ทำรายการมาให้ป้านาเนี่ยป้านาก็รวมเงินอ่ะเหลือเหลือธนบัตรอย่างเดียว ธนบัตรห้าบาทธนบัตรสิบบาทธนบัตรห้าสิบบาทนะคะเหลือเหลือราคาธนบัตรเดี๋ยวแกะธนบัตรอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะจะยาวไป